สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ ห้า นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นเราไปดูนะครับสรุปของเมื่อวานกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมให้ไว้ทั้งหมด สิบสี่ คู่นะ เข้าสูงแรกไป สิบเอ็ด คู่นะครับ สูงเต็ม เจ็ด คู่นะครับ ย้ำหนึ่งฟรีหนึ่งนะครับ แล้วก็มียิงท้ายเกมนะครับ ทีมรักของผมเองนะครับ โดนนะแฮนด์บอลช่วง <laughs> ทดเวลาเจ็บ เซ็งจริงๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ หัวค่ำก็ไหลกันมาต่อเนื่องนะครับ ในกลุ่มก็ทำกำไรเฮฮากันไปได้สนุกสนานนะครับ รอบดึกก็ออกสกอร์สูงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็มีแถมไปสอ อ่า สามคู่นะครับ สามคู่ก็เข้านะครับ เข้าสูงแรกไปสองคู่นะครับ คู่สุดท้ายตายสนิท ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนที่รีวิวไว้เมื่อวานนะครับ บอลตามตำราเนาะ ก็ออกสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับ ยิงกันกระจุยกระจายไปถึง แปด ประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนวันนี้นะครับ บอลตามตำราจะเป็นคู่ไหนมาติดตามกันครับอ่าบอลตามตำราวันนี้นะครับ ไปที่บุนเดสลีกานะ คู่หนึ่ง อ่า ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ระหว่าง อ่า อะไรเนี่ย ไมล์ศูนย์ห้านะครับ เจอกับชาวเก้ศูนย์สี่นะครับ ราคานะครับ ราคาทางด้านราคาพูนเนี่ยให้เจ้าบ้านเป็นต่อนะครับ แล้วก็ส่วนของแฮนดิแคปนะครับ เป็นในทางทิศเดียวกัน ทิศทางเดียวกันนะครับ ตามเรทก็คือเจ้าบ้านต่อครึ่งครบลูกนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่สูงเต็มเวลานะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำขยับมาแล้วนะครับ ให้เท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูกันนะครับ ติดตามกันดูเนาะว่าพรุ่งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับฟุตบอลตามเวลา ไม่ใช่บอลตามตำรานะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในกลุ่มกันสักนิด บรรยากาศในกลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ครับ